พี่กุ๊กกุ๊กต้องขึ้นเครื่องบินตามหาลูกหมาที่หายไป เฮ้ย นั่นมัน ลูกหมา ทุกคนแย่แล้ว ลูกหมาอยู่บนตัวกระหังทำยังไงดี ช่วยก็ไม่ได้ เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบิน
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จากความเดิมคลิปที่แล้วนะคะทุกคนที่ลูกหมาพี่กุ๊กกุ๊กโดนจับไป และพี่แสงอ่ะก็ประสบอุบัติเหตุ แล้วตอนเนี้ยก็เหลือแค่พี่กุ๊กกุ๊กแล้วก็พี่ตากล้อง
นั่นสิ
เฮ้ยตอนเนี้ยเราไม่รู้จะทำอะไรไงดีอ่ะ
อืม
เฮ้ย มีคนส่งข้อความมา สวัสดีหมาของเธอโดนจับไปทะเล ตามพิกัดที่ส่งไป เฮ้ย หมาของเธอโดนจับไปที่ทะเล เฮ้ย ตอนนี้พี่กุ๊กกุ๊กอยู่ที่เชียงใหม่ แล้วหมาจะโดนจับไปที่ทะเลได้ยังไงอะ
ต้องมีคนเอาไปแน่เลย
เฮ้ย ก็คนที่เอาไปอะ มีน้องๆหลายคนคอมเมนต์บอกว่าคือกระหัง
อืม
แล้วทำไมไปอยู่ที่ทะเลได้อะทะเลมันก็ต้องไปทางใต้ แล้วตอนนี้พี่กุ๊กกุ๊กอยู่เชียงใหม่ เฮ้ย แล้วเราจะตามหาลูกหมายังไงดีอะ
นี่ต้องแพ็คกระเป๋าตามไปแล้วล่ะ
แพ็คกระเป๋าตาม
อืม
เฮ้ย อย่างนี้ก็ต้องเดินทางอีกแล้วสิ
ใช่แล้ว
เฮ้ยทุกคน งั้นพี่กุ๊กกุ๊กต้องขึ้นเครื่องบินตามหาลูกหมาที่หายไป เฮ้ย อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวรีบไปเตรียมของก่อน โอเค แต่งตัวเรียบร้อย เตรียมของ ลุย ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบินแล้วนะคะ ตอนนี้ดูวิว โอ้โห ทุกคน วิวแบบอึมครึมมากๆเลย ตอนออกมายังฟ้าสว่างอยู่เลยนะคะ แต่ทำไมพอนั่งเครื่องบิน แล้วมันมืดๆอึมครึมแปลกๆ เฮ้ย แล้วเครื่องกำลังจะขึ้นแล้ว แต่ทำไมจู่ๆเครื่องก็สั่นแปลกๆ ตอนแรกพี่กุ๊กกุ๊กก็คิดว่าเพราะเครื่องบินกำลังจะขึ้น มันเกิดการเด้งตัว แต่พอเห็นสิ่งต่อไปนี้ ทุกคนดูตรงปีกเครื่องบินนะคะ นี่ นั่นมัน กระหัง เฮ้ยเดี๋ยวนะ กระหังบินข้างเครื่องบิน แล้ว เฮ้ย อะไรอยู่บนตัวกระหังอะ เฮ้ย นั่นมัน ลูกหมา ทุกคนแย่แล้ว ลูกหมาอยู่บนตัวกระหัง ทำยังไงดี ช่วยก็ไม่ได้ เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบิน ทำยังไงดี จู่ๆจอก็ดับไปเลย
A few moments later.
ทุกคนเมื่อกี้ พี่กุ๊กกุ๊กอะตกใจมากเลยค่ะ ตรง สนามบินอะในเครื่องบินอะที่เราตามหาลูกหมา แต่ว่าเฮ้ยทุกคนเห็นใช่ไหมอะ เมื่อกี้เป็นกระหัง แต่ไม่ใช่กระหังธรรมดานะคะ เป็นกระหังที่อุ้มลูกหมาด้วยอะ
เฮ้ย แล้วเหมือนจะบินมาแถวเนี่ยแหละพี่กุ๊กกุ๊ก
โอ้
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
ที่นี่นะคะก็คือทะเล
โอ้ย
ดูสิ ก็เพราะว่าข้อความปริศนานั่นนะคะบอกว่าลูกหมาพี่กุ๊กกุ๊กโดนจับตัวมาที่ทะเล
อืม
ก็น่าจะใช่อะเนาะ
นั่นน่ะสิ เฮ้ย งั้นถ้าหากลางวันไม่เจอเราต้องหาทั้งคืนเลยดิ
อืมนั่นน่ะสิเพราะเราเห็นตำตาเลยว่าลูกหมาโดนอุ้มมาที่ทะเลอะเฮ้ยแต่เมื่อกี้ในระหว่างที่เราอยู่บนเครื่องบินนะคะมันเกิดเหตุการณ์ขัดข้องถ่ายคลิปต่อไม่ได้อะ
อืม อืม
เฮ้ยแย่มากๆเลยเฮ้ยโอ๊ย
เฮ้ย เป็นไรพี่กุ๊กกุ๊ก
กบในท้องมันร้องอ่ะ
ไม่ใช่แล้วล่ะนี่มันหิวข้าวแล้วล่ะ
อืมตามหาลูกหมามาหลายวันแล้วข้าวก็กินไปนิดเดียวเองอ่ะ
แต่ว่าถ้ามาทะเลอ่ะ มันขึ้นชื่อเรื่องนั้นนะพี่กุ๊กกุ๊ก
ผีทะเล
เฮ้ย คนผีทะเล
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะแค่เจอผีกระสือกับผีกระหังก็จะแย่อยู่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยงั้นทำไงต่อดีเนี่ย
เฮ้ยงั้นเราอ่ะกองทัพต้องเดินด้วยท้องต้องกินข้าวก่อนแล้วเราก็ไปตามหาหมูดำต่อ
อืม งั้นก็ เอาขาเก็บพี่กุ๊ก
ฮะ
แล้วเอาท้องเดิน
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
กระดึบกระดึบ
Later that night.
เฮ้ย ทุกคนอากาศหนาวมากเลยเราต้องรีบกินก่อนนะคะมืดเร็วมากๆอ่ะ
อืม
นี่
อะไรนะพี่กุ๊ก
อันนี้เป็นปูไข่ นี่ใส่ข้าวลงไปแล้วก็คุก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 
อุ้ย
เฮ้ยมันเลิศมาก
โอไข่ดองเหรอพี่กุ๊ก
ใช่นี่นะคะ แล้วก็โห อืมเอาลง อืม อืมอืม อืม
อืม นี่ใช่ไหมที่บอกกองทัพต้องเดินด้วยท้องอ่ะ
อืม อืม
อืม
อืม กว่าจะได้กินนะคะมืดมากเลย ไม่ใช่อะไรอาหารช้า โอเค
แล้วหลังจากนี้ไปทำอะไรต่อพี่กุ๊ก
อืม เดี๋ยวเราก็เดินริมชายหาดค่ะ
เผื่อจะเจอเบาะแสอะไรหรือเปล่า
ค่ะตามพิกัด
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
นั่นนั่นนั่น
อืม
นั่น
อ่า
หมาทะเล หมาทะเลพี่กุ๊ก
เฮ้ย เฮ้ยนึกว่าเจอ เฮ้ยหรือว่าเราถามหมาทะเลว่าเจอน้องหมูดำไหม
อืม
หมาทะเลไหม มาเร็ว
เฮ้ยเหมือนเขาจะกลัวพี่กุ๊ก
โอ้ยแล้วอย่างนี้เราจะหาหมูดำยังไงอะ
นั่นสิ
อืม งั้นเดี๋ยวเราอะรีบกินแล้วเราก็รีบไปเดินตามชายหาดดีกว่า
อืม
เฮ้ย กินอีกกินอีกเอากินกุ้งด้วย อ๋อใช้มือเลยแล้วกัน อืม อืม โอ้ยอิ่มมากๆพุงจะแตกอยู่แล้วค่ะทุกคน เรารีบตามหาหมูดำต่อดีกว่าอุ้ยแต่มืดมากๆเลยอะ
นั่นน่ะสิ โอ้ย เฮ้ยแต่มีเสียงอะไรแปลกๆด้วยอะพี่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยอันนั้นมันก็คือแสงไฟอะค่ะเฮ้ยแต่ตรงนี้มืดมากๆเดี๋ยวพี่กุ๊กนะคะขอ จุดไฟให้ตัวเองก่อน
อืม
เฮ้ย นี
โอ้โห่
จริง
จะไปล่อปลาหมึกเหรอพี่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยอันนี้ก็คือทำให้หมูดำเห็นเรา
อืม
ถ้าหมูดำเห็นพี่กุ๊กอะหมูดำจะได้ร้องตามไง
อืม
เฮ้ยหมูดำหมูดำหมูดำ เฮ้ยโอ้
เฮ้ยอะไรอะ
น้ำแบบ ลดเร็วมากทุกคน
โอ้ยดูดิ
ดูแทบไม่เห็นอะไรเลยอะ
รถไปสุดลูกหูลูกตาเลย
ยังมืดเลย เฮ้ย หมูดำ หมูดำไปไหนอ่ะ โอ้ยทุกคนเราต้องเดินเดินไป
เสียงเนี่ย
เฮ้ยเสียงนกเต็มเลยอะเหมือนนกกินอะไรอะ เฮ้ยทุกคนเสียงนกเต็มเลยเหมือนนกกำลังจะกินอะไรสักอย่าง
อืม
เฮ้ย แล้วก็หายไปแล้วเสียงนกจู่ๆก็เงียบไป
เฮ้ยโดนจับไปแล้วหรือเปล่า
เฮ้ย อันนั้น เสียงอะไรอะแล้วนั่นไฟอะไร
เฮ้ยดูสิ มันก็มีเนี่ยสีเขียวๆด้วยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ สีเขียวๆแล้วเหมือนมีอะไรกินนกอยู่กลางทะเล
อืม
แล้วหมูดำอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะ
นั่นน่ะสิ
หรือว่าน่าจะเป็นกระสือกับกระหัง
เฮ้ยหรือจะเป็นผีทะเลพี่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยผีทะเลแน่ๆเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวหรือว่าเราถามผีทะเลให้ช่วยหาหมูดำดีคะ
โอ้ยผีนะพี่กุ๊กไม่ใช่คนถามทาง
เฮ้ย เราทำยังไงดีอ่ะ เฮ้ยทำยังไงดีหาหมูดำก็ไม่เจอแล้วตอนนี้มันก็มืดเร็วมากๆเลยอะทำไมหน้าหนาวมันมืดเร็วแบบนี้ทุกคนคะทุกคนคิดว่าพี่กูกูจะหาหมูดำยังไงดีอะช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะโอ้ยทำยังไงดีอะเฮ้ยเดี๋ยวนะไฟมันทำไมชัดขึ้นหรือเปล่าอะ
อืม เออมาเยอะขึ้นเลยมาเต็มเลยอะ
เฮ้ยฝูงปีศาจเฮ้ย